ของมามันยังที่มันแท้
แม่นแท้
แมันมันมันจ้าบ่ต้องครับ
แม่นไปไม่ต้องกลับเลย
อืมเพิ่นบอกว่าจบบ่ต้องกลับเด้อหกเจ็ดบ่ต้องกลับเพิ่นบอกงี้บ่ต้องกลับนี่แต่ว่าเจ้าของไม่ได้ซื้อเจ้าของซื้อมีเงินน้อย
คุณผู้ชมสวัสดีจุงกะสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ได้เดินทางมาที่ลุงต่อยลุงต่อยนะครับงวดที่แล้ว ให้เต็มเต็มๆนะครับ วงกลมหกเจ็ดให้เต็มเต็มๆนะครับ วงกลมของลุงต้อยบอกว่าวงกลมเก้าเจ็ดไม่ถูกนะครับผีมาบอกอีกบอกว่าวงกลมผิดก็เลยมาวงกลมหกเจ็ดให้ใหม่นะครับ ก็เข้าเต็มเต็มหกเจ็ดถ้าใครได้ซื้อถูกแน่นอนนะครับ เต็มเต็มๆวงกลมให้ นะครับงวดนี้ลุงต้อยฝันหรือยังไม่รู้นะครับ FC ถ้าไม่ฝันก็ให้พิมพ์ว่ารอรอนะครับ เรามาติดตามนะครับ ลุงต้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปตามลุงต้อยเลยนะครับ คือการสวัสดีลุงต้อยสวัสดีครับผม
ครับได้ครับ
อ้าวสวัสดีครับ ลุงต้อยนะครับ
เออ
แม่นจริง ๆ ลุงต้อยนะครับ
เออ
โอ้
ผมก็ยังเหลือแซ่เจ้าของเลย
ครับ
ผมก็นั่งเหลือแซ่เจ้าของนึงประเทศเสเสเสทางเจ้าของประจำมาเจ้าไปได้เจ้าของพันมันออกแต่เลขบน
อืม
อืม
ครับ
พระเจ้าเลขออกแล้วผลมาเด้อผลบอกเลยเลขออกแล้วไปยิ่งคนผู้ยิ่งคนที่มาบอกผู้แรกมาบอกที่แรกเพิ่นมาบอกแล้ว
มาบอกอีกแล้ว
บอกแล้ว
ครับผม
มาบอกตั้งแต่เมื่อเมื่อเด็กออกได้เอง
ค่ะ
เพิ่นมาบอกแล้ว
บอกแล้ว
บอกต่องวดเลยบ่ค่ะ
บอกบอกเพิ่นมาบอกตามมาเมื่อเมื่อเด็กออกมานี่เนาะนอนไปหมดที่สี่
ครับ
ค่ะซี
เพิ่นมาที่สี่เพิ่นมามาบอกดูนี่ดูนี่ฮะหิงพระข้างหมองนอนผมเช่นผู้ผู้หญิงเลยผู้หญิงคนที่มาบอกหกเจ็ดน่ะ
ครับ
ค่ะ
ประจำเสียงเลย
เพิ่นจำศีล
จำเสียงได้
จำเสียงเลย
จำเสียงได้อ๋อ
อืม เคยขึ้นแมนเพิ่นเพิ่นมาบอกมาบอกเด็กเด็กเพิ่นนักเพิ่นคนไทยน่ะ
ครับ
คนไทยเลยบ่แม่นเพิ่นเป็นคนเราคนไม่โอเราของเฮาเลยเพิ่นบ่จะจะเพิ่นบ่จะใช้
อืม
ว่าวแต่ไทย
เด็กคนนี้หกหกหนึ่งหกนะ
โอ้
เพิ่นบอกสามตัวเลย
แล้ว
อืม
สามตัวเลยหกหนึ่งหก
หกหนึ่งหกสามตัวเลย
อืม พอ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 ปั๊บแต่พอแค่นั้นผมก็สะดุดตื่นขึ้นมาแล้วบอกผมก็เลยบอกไม่บ้านกลัวจำไม่ได้กลัวจำตัวเองจำไม่ได้
จดไว้เลย
อืม
เออจดไว้ทีทีนี้มาเมื่อเมื่อคืนวันฝันว่าผู้ชายมาบอก มาบอกอีก
อืม
มาบอกมาเถียงกันอยู่ข้างที่นอนผม
มาเถียงกันอยู่ข้างที่นอน
อืม
เออเขาคนนี้เป็นคนลาวคนนี้เขาบอกกันเขาว่าเขาบอกโต้ให้มาบอกเด็กเราตัวบอกเราว่าแน่ตัวบอกเขามาบอกตัวเลยแต่เขาบอกโต้ให้มาบอกเราหกหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่ง
อืม อื
ก็บอกเราว่าบอกแล้วเขาบอกเด็กเขาบอกเด็กเขาจีบมันเด็กเด็กเพิ่นเด็กเพิ่นเจ็ดสี่เก้าจบไม่แม่นเจ็ดเก้าสี่
เจ็ดเก้าสี่
อืมเจ็ดเก้าสี่
อืม เพียงไม่ได้เด็กสองตู้นะมันไม่ได้เด็กสองหางนะ
หนึ่ง
ค่ะ
แต่ว่าเรื่องหกหนึ่งหกได้ยินตั้งแต่มือได้ยินตั้งแต่มือตรงว่าล่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วนะเจ้าของได้มาหมั่นใจหกหนึ่งหก
ค่ะ
แต่ว่ากระเชียงทั้งสองอ่ะมันขึ้นนี่เด้อไปจับเจ็บที่ที่ที่เพิ่นที่อยู่เด้อเพราะผมฝันว่าผมเอาเสือเอาเขียนเขียนเด็กหกหกกับเก้าสี่สี่เก้าแล้วก็เสียงน้ำหมองนอนอ่ะก็เลยอธิษฐานอธิษฐานหอดปูจิรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปูเอ้ยแต่แม่นลูกหลานไม่บุญกะ มาบอกเด้อมา มา มาเอามาเฮ็ดให้เห็นเด้อมันแม่นนั่นนี่เจ้าของฝันฝันว่าไปเที่ยวงานวัด
ค่ะ
อืม
เที่ยวงานวัดมีหมอลำนะ
ค่ะ
ค่ะ
หมอลำเด็กน้อยตีกัน
อืม
อืม
ตีกันเถอะมาเปิ้นยิงกันนะเปิ้นยิงกัน
ค่ะ
มันยิงพนึงได้ระเบิดพลาดมาแต่เจ้าของพอดีระเบิดขาขาดเลยกลางกลาง
ค่ะ
อืม
ขาขาดเจ้าของเสกระเบิดนะเจ้าของอะไรมันใจมันมันออกมามันจะออกว่าเด็กของด้วยก็เลยคิด
ค่ะ อืม
อืม
เจ๊งมานอนนึกเว้นเมื่อวาน
บ่แม่นสิดังระเบิดเถิดเทิงบ่
มันมานอนนึกเว้นแล้วก็มีคนใช้ผู้หญิงผู้หญิงคนคนที่มาบอกนะคนที่มาบอกขึ้นเลขมาบอกมันได้มันบอกว่าเลขถูกแล้วนะ
ค่ะ
โอ้บ่ถูกแล้วนะ
อืมเลขถูกแล้วนะ
อ่าแต่มันมาบอกว่าตัวไหน
อืม
ค่ะ
อืม
ก็
อ๋อคืนแรกมือหวยออกตกน้ำคืนมากกับฝันเนาะค่ะแม่ผู้หญิงมาบอก
อันนี้ อืม
คืนที่สองผู้ชายมาบอกเนาะค่ะเนาะ
อืม
อ๋อ
ก็เลขเพิ่นบอกว่าถูกแล้วนะก็น่าจะเลขหกหนึ่งหกนะลงเขียนดีกว่าเนาะ
ไม่รู้มันต้องสองตัวตัวไหนตัวหนึ่งต้องออก
ค่ะอืม
อืม
คืนที่สามเพิ่นมาเถียง
มี FC ส่งยามาให้ลุง
ที่ตั้งตั้งกรุงเทพจงย่ามให้
ค่ะ
อืม
ก็ได้ให้ไม่บ้านกิน
จ้ะ
อืม
อืมขอบคุณ FC ที่ส่งยาให้ลุงต้อยเด้อครับ
อืมค่ะ
มันจะหนึ่งกันยาเนาะ
จ้ะหนึ่งกันยาโอ้ความจำดีตัวล่ะ
ค่ะหนึ่งกันยา
หนึ่งกย
จำแม่น
น้ำจำดีน้ำจำดีคือบ่ดีเลย
ค่ะ
โอ้เป็นบางเทื่อ
อืม
หกเจ็ด
เนี่ยตัวนี้มันออกหนึ่งหกหนึ่ง
ค่ะหนึ่ง
จ้ะตัวเย
อย่าลืมเด้อเลขผมเด้ออย่าลืมเด้อเลขหกกลายเป็นเลขเก้าก็มีเด้
หกหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะอ๋อเลขหกเป็นเลขเก้า
อ๋อครับ
อืมโอ้ฝันมาเจอแล้ว
หนึ่งหกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่งผมจะเขียนไปนี่กันหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
จ้ะ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับเดี๋ยวให้ F
มา มาแต่ไรหางแม่แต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 ่ตัวหนูก็ไม่ได้กัน
อืม
ครับวงกลมลง
หนึ่งหกหนึ่ง
อืม
ลุงต้อยวงกลมให้แล้ว
วงกลมให้แล้ว
ถ้าวงกลมผิดเดี๋ยวอาจจะมาบอกอีกครั้งหนึ่งก็ได้เนาะ
แต่ว่าบ่ฮู้นะแต่วันนั้นแต่ว่าเจ้าของพันน้ำไหนมันมีแต่แต่เป็นเด็กคนบ่
มันงวดที่แล้ว
จ้ะ
เจ้าของบ่เจ้าของไปซื้อราง
ค่ะ
มันเสียหัวไปนี่คนไปกันจำบ่ได้
ค่ะ
เองก็ยังบอกเก้านี่เจ็ดเก้าที
จ้ะ
อันนี้ผู้ชายบอก
อืม
เจ็ดเก้าสี่
อืม เจ็ดเก้าสี่ผู้ชายบอก
อืม
ที่ว่ามาเถียงกันอยู่บ้านโนนเนาะ
อืมยังงั้นทางมานอนร่วมกันนะอืมมันก็กลายเป็นเจ็ดหกสี่ที่เราหกสี่เดียวเจ็ดหกสี่
เจ็ดหกสี่ก็ได้เนาะค่ะเนาะ
อืมผม ผมต้องเฮ็ดจังซี่บ่ซั่น FC อาจจะบ่บ่บ่ฮู้นะ
ครับอ่าลุงต่อยวงกลมให้เลยชอบตัวไหนวงกลมให้ก่อนเลยครับ
งมได้บ่งมหนึ่งหก
หนึ่งหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกหนึ่งหก
อืม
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 งมตัวนี้ก่อน
อ่าสองตัววงกลมตัวนี้ก่อน
อ่าหกหนึ่ง
อืม
ค่ะ
สองตัวน่ะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้แต่ว่าให้ซื้อตัวกันเบิดเด้อก็มัน FC ซื้อก็มันสิซื้อนะก็มัน
จ้ะ
ผมผันแบบนี้ผมถึงระเบิด ผมต้องผมมันต้องออกเป็นในตัวนี้
ค่ะ
เป็นตัวสองตัว
จ้ะ
แต่ว่าแต่เลขสามตัวบ่ค่อยมั่นใจปานใดแต่เลขสองตัวผมคิดว่ามามาแท้ๆ
อืม
แต่ว่าจะออกตัวใดเท่านั้น
ค่ะอ่าให้ลุงเอามาให้
ไปเลยลุงต่อยนะครับ
อืมก็คิดว่าถ้ามันออกวันนี้ก็จะม่วนแน่แต่ว่าเจ้าของบ่ถือให้แต่ซื้อถือก็ก็จะมีแห้งไป
ค่ะ
เจ้าของนั่งมือมือเลยออกเจ้าของนั่งอยู่ในใจอยู่ไหนในใจอยู่ว่าอะไรก็เจ้าของออกสักคักออกสักไปเจ้าของเจ้าของบ่บ่ซื้อขึ้นมน
ครับ
อืม
เงินน้อยโพดเงินตัวเดียวตาย
จ้ะ
มันเลยบ่ได้
ค่ะ
แต่มันเอาตัว30บาทรางบนมันก็ได้อยู่
อืม
ครับ โอเค
คนขายเลขก็จนจนคนจนคนขายเลขก็นางมาจมอยู่ได้ระวงวันนี้จนคนขายเลขมามาถามว่าเอาหรอ
บ่
อืม
ให้ลุงมั่นใจเลยหรือว่ารอโค้งสุดท้ายอีกบ่
บ่ตัวนี้มันแจ้ง
มันใจแห้ง
อืมน้ำใจหกหนึ่ง
หกหนึ่งบ่ค่ะ
อืมตัวกลับมันเด้อ
มั่นใจหกหนึ่ง
ค่ะ
ไปบนรางเด้อ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งเก้าหนึ่ง
แต่แต่ว่าแต่ว่าเลขผมส่วนมากมันเป็นหลักบนน่ะ
ค่ะ
ออกบน
มันบ่ค่อยเป็นราง
มันสิเป็นบน
ค่ะ
ส่วนมากมันจะเป็นเดวกันมันกันมันตัวนี้เป็นบนตัวนี้เป็นรางก็เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นมันมันจะเพิ่นปัญหาเพิ่นมาบอกเลขรางตัวนี้เด้อตัวนี้เด้อมันมามาสิแม่นน่ะ
ซื้อ
ค่ะ
ผมหูดอกเดี๋ยวเรามาก่อน
เดี๋ยวรอโค้งสุดท้ายใกล้ๆมือเนาะค่ะเนาะ
อืมประมาณประมาณสี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนะ
ครับ
จ้ะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าให้ฝันบ่
ฝันไหน บ่บ่เปลี่ยนหรอกบ่เปลี่ยนหรอกฝันผมฝันแบบผมฝันว่าผมติดระเบิดเปิ้น
โอ้
ฟันถูกระเบิดด้วย
อืม
อืม
ถูกระเบิดขาขาดนะคะ
ขาขาดข้างหนึ่งอ๋อ
อืม อืม ผมไม่ได้มันใจเลย
เลขสิแตกอีกเนาะหนูว่า
ค่ะ
มันดังระเบิดเถิดเทิงบ่
อืมนั่นแหละ
เลขนี่
อืม
สงสัยจะดังนะครับ
ผมย่านแต่มันดัง
ค่ะ
เรียกตัวนี้ก็แม่นผู้ใดมาเอาซะก็อาจจะไปถือบ่ได้ก็
ค่ะ หาซื้อไว้ก่อนนะคะ ผู้ใดได้เบิ่งคลิปลุง
หาซื้อหาซื้อไปเลย
วันนี้สิบอกให้แอดมินผู้ใดซื้อเนาะค่ะบัดนี้
ต๋อย
บอกเกี่ยวคือเก่า
มื้อนี้ ผู้เก่า
อืม
ครับ
ซื้อเลยเก้าตีกับหกหนึ่งซื้อแน่
หกหนึ่ง
เก้าสี่กับ
ซื้อสัก
ซื้อเลย
หกหนึ่ง
ซื้อสักห้าบาทสิบบาทบ่นั้นบอกวันบ่นั่งห้องที่มันนี่ไปซื้อนะบ่ไปซื้ออีหลีบ่
ครับในเดินลงต้อยนะครับ ก็ตอนนี้สุขภาพ
ขนาดเขาบอกขนาดเขาบอกแท้ๆว่าห้ามกลับเด้อเขาบอกซื้อตัวเดียวมันแม่แล้วมันก็ยังบ่เอาอยู่แล้วเขาบอกเราตู้คนไหน
อืม อืม